เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ย มันเหมือนมีกบถูกกินอยู่หลังบ้านเราอะได้ยินเสียงไหมเฮ้ย
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
พี่ว่ามันต้องอยู่หลังบ้านแน่เลย
พี่
มันต้องเป็นตัวอะไรที่กินกบอยู่อะ ค่อยมาค่อยมาเนี่ยเนี่ยพี่ได้ยินเสียงมันใกล้แล้ว เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมันอยู่ใต้นี้
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเติ้ล ช่วงนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยว่ะเดี๋ยวเราต้องไปพักร้อนกันหน่อยละ
พักร้อนเหรอ
เนี่ยดูโรงแรมไว้แถวเกาะพีพีอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปพักร้อนกันบ้างแล้วช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยพวกน้องมันด้วย เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
อ้าวพี่นุคุงไหนพี่บอกว่าจะพาผมไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ไง
อะไร ก็วันนั้นไงที่พี่ซื้อให้ไงลูกอีโกน่าจากเกาะปาลาปากอสไงจำไม่ได้หรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่พี่อันนั้นมันลูกตุ๊กแก
นี่ไงพี่ซื้อสัตว์เลี้ยงมาฝากแล้ว
มันเป็นตัวอะไรพี่
มันเป็นตัวกิ้งก่าอาราปากอส
เฮ้ยไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยตัวเล็กน่ารักจังเลยมันจะโตจริงเหรอพี่
จริงสิ
โอ้ ยเดี๋ยวฉันง่วงแล้วอ่ะขอนอนก่อนนะฝันดีนะตัวเล็กอืมเอ้าเจ้าสัตว์เลี้ยงของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตุ๊กแกยักษ์นี่หว่าเออเออ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่าโอ้โหผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดอ่ะเออเกือบโดนมันกินอ่ะเกือบตายอ่ะเออ
ก็มันก็เหมือนเหมือนกันแหละมันก็มีสีขาเหมือนกันมีหางเหมือนกันแล้วเราก็เรื่องมากอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยมันตุ๊กแกชัดๆโอ้โหตัวเป็นจุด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 เนี่ยโอ้โห งั้นวันนี้พี่พาผมไปซื้อวันนี้เลยผมจะเอาวันนี้เลย
ก็วันนี้อ่ะพี่ยังไม่ว่างอ่ะรอก่อนสิเราอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเอาวันนี้จะเอาวันนี้ จะเอาวันนี้
โอ้โหดูดิ
จะเอาวันนี้ เอาวันนี้
โอ้โหเราดิ้นเป็นหมาถูกน้ำร้อนเลยอ่ะ
จะเอาวันนี้จะเอาวันนี้เลยจะเอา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 
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ย มันเหมือนมีกบถูกกินอยู่หลังบ้านเราอะได้ยินเสียงไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังดีๆฟังดีๆเร็วๆ ได้ยินไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
พี่ว่ามันต้องอยู่หลังบ้านแน่เลย
เฮ้ย
มันต้องเป็นตัวอะไรที่กินกบอยู่อะ ไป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  คอยมาคอยมาเนี่ยเนี่ยพี่ได้ยินเสียงมันใกล้แล้วไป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  เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เสียงมันอยู่นี่ นี่มองไว้แล้ว นี่มันอยู่ใต้เนี่ยได้ยินเสียงไหมนี่พี่ได้ยินเสียงมันอยู่ใต้นี้ มันต้องอยู่ใต้พื้นบ้านแน่นอนเฮ้ยเสียงมันดังขึ้นแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เดี๋ยวรอผมก่อนขาขยับไม่ได้โอ้ยโอ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยพี่ช่วยผมก่อนโอ้ยเหี้ย
ไหลแล้ว พี่ช่วยผมก่อนขามันขยับไม่ได้เนี่ยโอ้ยโอ้ยอ้า เฮ้ย จูเนียร์จูเนียร์ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย หายไปไหนวะเนี่ย หรือว่าเฮ้ย โดนผีเปรตเอาไปกินไปแล้ว ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว